ตอนนี้หน่วยล่าสมบัติเจอเรือไททานิค ที่ได้จม อยู่ในน้ำ หูเรือนี้ลำใหญ่อะ
เฮ้ยมี ชุดเกราะ enchant โอ้ดีมาก
ใช่เหรอ
อืม
ตัวเองเขาจะหายใจไม่ออก อุ้ยไม่ได้ลงไปดูเลย ไหนขอดูหน่อย
นี่มันแผนที่สมบัตินี่
ไหน
เฮ้ยวัดขึ้นมาขึ้นมา
ไหน
ก่อนนะ
กล่องอะ กล่องอยู่ไหนบ้าง ตายแน่ดิวเอาตาย
ขึ้นสิอ่ะขึ้นขึ้นเออกดไม่รอด นี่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 
เกือบไม่รอด นะ
นี่เอาไว้ป้องกัน creeper โดยเฉพาะ
เนี่ยเหรอ
เออป้องกันระเบิดแต่เรามีโล่แม่งไม่ได้เอามาไม่รู้เอามาทำไม
เก็บไปปะ
เก็บไว้ก่อนก็ได้
นั่นอะไร
เฮ้ย จุดล่าสมบัติตัวเอง
อันนี้กางเกงหนังป้องกันระเบิด เก็บไว้
ตัวเอง
ฮะ เอามาดูบ้างเด็
นี่ เป็นที่ล่าสมบัติ ไปแล้วกูไม่ได้มานี่แล้วกูมาล่าสมบัติละ
ฮะ แล้วสมบัติอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยที่มีตัว X อ่ะ
แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยตัวจุดขาว
หู
ๆไปตัวเอง
เอาตัวเองเอาคืนไป
โอ้ย อ่ะ
ตัวเองบอกให้เอาคืนไป
มันดึงเข้าหาตัวเองอะ
โอเคเราจะไปล่าสมบัติกัน
ไปเลยปีเตอร์เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีกล่องอยู่ตรงนี้มันแอบมา
มีกล่องอีกเหรอ เดี๋ยวเราจะไปล่าสมบัติกันเรือไททานิค โยโฮ ตุดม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 เราสองคนจอร์ดกระจิ๋ว จอร์ดกระจี้
จอร์จเฮ้ยมี diamond
สตีฟ สตาฟสเติร์ฟ ตรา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 จะไปล่าสมบัติกัน Let's go
เจอ diamond ด้วยแหละตัวเอง
จริงเหรอ
อันนึง
เอ้า
ดีมากเลย
นี่ดูเรือที่จมน้ำก่อนที่จะไปล่าสมบัตินะคะ
นี่เขาได้ diamond มา
โอเค
นี่
วิเก็บไว้
ใช่
เก็บไว้กับตัวเองเลย เราขุดหมดแล้วใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปล่าสมบัติอันไกลโพ้น
สเปโดชิ